เดินไปแยกไหนก็มีแต่หมู
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีอ๋อไม่ใช่ค่ะ
รองเท้าไม่ต้องถอดนะคะ อ๋อนี่ไงมีหลายสี ไทย ซึ่งเป็นทีมชาติของประเทศไทยนะคะก็ และในประเทศไทยและใน ประเทศต่างๆทั่วโลกขอร่วม ภาคภูมิใจด้วยนะคะกับความสำเร็จและผลงานที่ยอดเยี่ยมของทีมที่ทีมได้ทำมาตลอดเนี่ย เป็นคุณูปการที่สำคัญยิ่งของประเทศควบคู่ไปกับการให้กำลังใจ เวลาเพื่อนข้าม ไปอย่างรวดเร็วและให้กำลังใจซึ่งกันและกันอาศัยที่ดีต่อกันทั้งนอกสนามและในสนาม สิ่งเหล่านี้เราเป็น branding ของไทยไปแล้วไปแล้วนะคะเวลานี้ นอกจากนั้นนี้ไปแล้วเกินพันเปอร์เซ็นต์นะคะ ทำให้สำคัญนอกเหนือไปจากนี้อีกอย่างก็คือ บทบาทสตรี ความแข็งแกร่งของ นะคะ สำหรับความฝันที่กำลังจะบรรลุเดี๋ยวนี้แล้วเนี่ยคือชาบูหมูกระทะนะคะเรียนเชิญเลยค่ะ
ขอบคุณครับ เดี๋ยวขออนุญาต ความน่ายินดีเป็นอย่างยิ่ง ซึ่งโปแลนด์ได้ ตั๋วไปโอลิมปิกเรียบร้อยแล้วนะครับและส่วนสำคัญเลยก็คือ
โอ้ขอบคุณมากค่ะเหมือนถูกลอตเตอรี่เลยเนี่ย ขอบคุณมากนะคะขอบคุณมากค่ะ
ก็ได้
ค่ะ
มาโปแลนด์
ค่ะ ค่ะเดี๋ยวเราจะเลี้ยงต่อไปค่ะ ค่ะขอบคุณมากเลยค่ะ
ไม่มีไอ้นี่ฝั่งนี้ก็เป็นฉันว่าเป็นที่ปักว่ะ
โอ้ยซุปเปอร์
พวกนี้ครบตรวจไต พวกนี้ต้องแบบ กลับไปไทยปุ๊บหนูกลับไปบิม เอาจริงๆแล้วเมนูส้มตำหลักนี่คืออะไรคะปูปลาร้าหรือว่าไงคะ
ก็ปลาร้าอย่างเดียวค่ะหนูอะ
ปูไม่ต้องก็ได้
ใช่ค่ะ
ความเผ็ดเหรอคะ ระดับไหนคะ สี่ห้า
ประมาณเจ็ดค่ะ
โอ้ โชว์หน่อยค่ะ
อืม
ยอดส้มตำนะคะผมดี อยากเป็นแม่ค้าขายส้มตำเนี่ย
เรียกได้ว่าเป็นคู่หูที่ไม่เคยทิ้งกันเลยก็ว่าได้
มันตรูตีอ่ะ รสชาติหมู เป็นไงคะ
ดีค่ะ รสชาติสองคนนี้
บ้างค่ะ
ค่ะทีมนักกีฬาหญิงวอลเลย์บอลทีมชาติไทยมาครั้งนี้เนี่ย ความแข็งแกร่งของทีมที่ได้แสดงออกในหลาย ๆ ทางนะคะในการแข่งขันในหลาย ๆ แมตช์เนี่ย มีได้แสดงออกถึงการมีสปิริตเป็นมีน้ำใจเป็นนักกีฬา แถมยังมีกำลังใจให้กับเพื่อนนะคะแล้วก็ให้อภัยกันและกันอย่างรวดเร็ว move on ไปได้อย่างว่องไว และแถมยังมีการยิ้มแย้มแจ่มใสแม้จะตีเสียตีพลาดนะคะก็ยังยิ้มสู้แล้วก็มีกองเชียร์เพื่อนๆเชียร์จากนอกข้างนอกเข้ามาด้วยนะคะให้กำลังใจกันและกัน นอกจากนี้แม้จะตัวเล็กเอ่อเป็นที่รู้กันเลยนะคะคนที่มาแข่งเนี่ยทีมไทยเนี่ยตัวตัวเล็กกว่าเขาเหมือนกันนะคะแต่ก็มีจิตใจที่แข็งแกร่งสามารถสู้จนเอาชนะเจ้าบ้านมาได้ด้วยซ้ำไปนะคะ ความแข็งแกร่งของเราจากภายในความมีอัธยาศัยไมตรีมีน้ำใจเป็นนักกีฬามีน้ำใจช่วยเหลือซึ่งกันและกันรอยยิ้มสยามของเราเนี่ยทั้งหมดนี้เป็นซอฟต์พาวเวอร์ที่สำคัญของประเทศไทยที่เป็นที่ชื่นชมในวงการกีฬาที่นี่แล้วก็ยังดังไปไปประเทศต่างๆทั่วโลกอีกด้วยนะคะกล่าวได้ว่าทีมวอลเลย์บอลหญิงไทยเนี่ย เป็นทูตกีฬาของประเทศไทยก็ว่าได้นะคะ อันนี้เป็นสิ่งเป็นคุณูปการที่สำคัญต่อประเทศไทย และยังสร้างความสุขให้กับคนไทยทั้งในโปแลนด์และคนไทยในประเทศไทยและคนไทยที่อาศัยอยู่ในประเทศต่างๆทั่วโลกด้วยค่ะ